ที่จะปรับ ความรู้สึกของตัวเองอยู่นานพอสมควรเลยนะ เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ผมตั้งใจเขียนขึ้นมาเพื่อขอโทษคนที่ผมรักทุกคนนะ บางครั้ง ผมทำงานหนักอยู่ในปัจจุบันเนี่ย จนเกินไปเพื่อที่จะมี ชีวิตที่ดีในอนาคต จนเราลืมไปเลยว่าปัจจุบันนั้นก็คือชีวิตของเราครับ ผมทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยในทุกวันเนี่ยเพื่อที่จะสร้างครอบครัวที่ดีในอนาคตจนบ่อยครั้งเราลืมไปเช่นกันว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเราก็มีครอบครัว ความล้มเหลวที่ไม่น่าให้อภัยที่สุดของมนุษย์คนคนหนึ่ง ไม่ใช่การที่ทำบางสิ่งบางอย่างไม่สำเร็จ แต่คือการคิดว่าคนที่เรารักเขาจะยืนอยู่ที่เดิมพวกเขาจะยืนดูความสำเร็จของเราอยู่ที่เดิม กระทั่งพวกเขาต้องจากไปครับ ผมเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่พร้อมที่จะเผชิญอะไรได้โดยที่ไม่ต้องมีครอบครัวอยู่ข้างๆก็ได้เพราะเราโตแล้วเราแข็งแกร่งแล้วนะ กระทั่งผมได้สูญเสียคนที่ผมรักไป สูญเสียคนในครอบครัวไป ผมถึงรู้ว่าตัวเองก็แค่คนอ่อนแอคนหนึ่ง แค่ที่ผ่านมาเราพยายามเข้มแข็งก็เพราะเราไม่อยากให้พวกเขาเป็นห่วง แค่นั้นเลยครับ บทเพลง สุดจะเกินใจจากพวกเราภูมินทร์และไม้เมืองครับ ความ เสียใจ ที่สุดจะเคยมี ก็คือการคิดว่าพรุ่งนี้จะมีร่ำไป ความ พลาดพลั้งที่สุดจะเกินใจ ก็คือการคิดว่ามองไปจะยังพบกัน จนแล้ว เมื่อลมได้ผ่านมาอีกครั้ง ในตอนนั้นที่ยังมีกันก็เย็นหัวใจ แต่พอ ข้างกายหันไปกลับไม่เจอใคร ช่างหนาวเหลือเกินดวงใจจะพรรณนา บทเพลงนี้ ถึงเธอผู้อยู่แสนไกล ทั้งจากกันไป ด้วยตายหรือว่ายังมีชีวิต ขอให้จง โปรดรู้ฉันอยู่ตรงนี้เหงาเกินกว่าคิด ผู้อยู่ทางนั้นมีไหมสักนิดที่คิดถึงกัน ขอโทษบางครั้ง ถ้าฉันมันอาจหลงลืม ขอโทษที่คิด ว่าเธอจะยืนที่เดิม ในบางที่บางครั้งฉันปล่อยเธอเหงาพ้นข้ามคืน จากที่เธอมีฉันแต่กลับเป็นเหมือนผู้โดนลืม ซึ่งใจฉันมัวคำหนึ่ง คิดถึงเจ้าสิ่งทั้งหลายแต่ยกเว้นแค่เธอ ความล้มเหลวที่สุดจะเคยทำ คือลืมถึงความสำคัญของคนข้างกาย ความเสียดายที่สุดจะเกินไป ก็คือการคิดว่าค่อยใช้เวลาร่วมกัน จนว่าเขานั้นต้องเดินทางไปแสนไกล ทั้งจากกันไป ด้วยตายและมีชีวิต ขอให้จง โปรดรู้ฉันอยู่ตรงนี้เหงาเกินกว่าคิด เธออยู่ทางนั้นมีไหมสักนิดที่คิดถึงกัน ขอโทษบางครั้ง ถ้าฉันมันอาจหลงลืม ขอโทษที่คิดนะว่าเธอจะยืนที่เดิม ได้โปรดเก็บความห่วงใยจากฉันไว้ในค่ำคืน จะอยู่แห่งใดตอนนี้แต่ขอบคุณนะที่เคยเดิน เคียงข้างกายกันมา แสนไกลผ่าผ่านเรื่องราวเลวร้ายมากมาย ขอมอบให้ทุกๆคนนะครับ ที่เขามีอิทธิพลต่อชีวิตเราครับ คนที่สอนให้เราเข้มแข็ง คนที่สอนให้เราไม่อ่อนแอนะแต่เขาก็ไม่ได้เคยสอนเราเช่นกัน ก็คือคนคนเดียวที่ไม่เคยสอนเราเช่นกัน ว่าถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะต้องเข้มแข็งยังไงนะ แต่ทุกๆคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา ผู้ที่เขาจูงมือมาส่งเราถึงตรงนี้ ผู้คนรอบข้างครอบครัวของเรา พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพื่อนคนที่เรารักทุกคนเลยนะครับ ที่ถึงตอนเนี้ยพวกเขาไม่ได้อยู่กับเรานะครับ เราถึงรู้ว่าเราผ่านหลายเรื่องในชีวิตมาได้ ก็เพราะการที่มีพวกเขาอยู่ข้างๆ ขอให้ทุกคนได้หวนคิดถึงตอนนี้นะครับ ที่เรายังมีใครหลายๆ คนอยู่ข้างๆเรา ผมไม่อยากให้เราได้ทำสิ่งที่มันพลาดที่สุด คือการคิดว่าพวกเขาจะยืนอยู่ที่นี่ที่แห่งนี้ตลอดไป จนกระทั่งพวกเขาค่อยๆ จากไปทีละคนครับ จนว่าเขานั้นต้องเดินทางไปแสนไกล ทั้งจากกันไปด้วยตายหรือว่ายังมีชีวิต ขอให้จงโปรดรู้ ฉันอยู่ตรงนี้เหงาเกินกว่าคิด ผู้อยู่ทางนั้นมีไหมสักนิดที่คิดถึงกัน ขอโทษบางครั้ง ถ้าฉันมันอาจหลงลืม ขอโทษที่คิดว่าเธอจะยืนที่เดิม ในบางที่บางครั้ง ปล่อยเธอเหงาพ้นค่ำคืน จะอยู่แห่งใดตอนนี้ ขอบคุณนะที่เคยเดิน เคียงข้างกายฉันมาแสนไกล พาผ่านเรื่องราวเลวร้ายด้วยกัน ต่อให้เราได้พบคนอีกหลายก็ไม่ลืม หรือต่อให้มีวันคืนฉันได้เรียนรู้ผู้คนมากมาย แต่ที่ฉันเคยเสียไป ไม่มีสิ่งใดเข้ามาทดแทน ขอบพระคุณครับ สุดจะเกินใจ